วันนี้จะมาแนะนำเหรียญกระสาบทองคำที่ระลึก ในมหามงคลสมัยพระราชพิธีรัชดาภิเษก ครองราชย์ครบ ยี่สิบห้า ปี พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ด้านหน้าเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้านหลังเป็นพระปรมาภิไธย ภปร เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ประกาศใช้เมื่อ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ จำนวนเหรียญทองคำที่ผลิตน้ำหนัก ยี่สิบ กรัมนะ ผลิตจำนวน สองหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบสาม เหรียญ นะฮะ นะฮะ นะครับ เป็นเหรียญราคา ห้าร้อย บาทนะครับ นะฮะ นะเราก็จะเห็นเป็นเหรียญทองคำนะครับ นะ ด้านหน้าเป็นรูป พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ครบ ยี่สิบห้า ปี พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ด้านหลังนะ มี พระปรมาภิไธย ภปร นะครับ นะเป็นเหรียญ นะครับ ห้าร้อย บาทนะฮะเหรียญทองคำนะครับ น้ำหนัก ยี่สิบ กรัม ปัจจุบันก็จะมีราคานะครับ นะฮะ เป็นเหรียญที่สวยงาม นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ